มักเลขไทยสองตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ครับ
บ่ทันได้ตรวจรางวัลอยู่ก็คือว่าน่ะวันที่1เนาะบัดเนาะ
ครับผม ครับผมก็ซื้อไว้หลายใบอยู่แต่ว่าผมพิจารณาแล้วนาที่ถึงรางวัลที่6อยู่ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
1มีนาบ่บัดนี้
ครับหนึ่ง
ค่ะหนึ่ง
โอ้
มีคอ
มีคอ
1 มีคอ
ครับมีคอครับ
มีหน้าแล้วบัดนี้ขายหน้าแล้วเฮาบัดนี้
ครับผม
มีหน้าขายหน้าเลยจ้ะเนี่ย
มีหน้าขายหน้าเลยบัดมีนาคม อ้าว1มีนาคม เอาไปก่อนเฉพาะเนาะ
ครับ
ค่ะ
1มีนาคมรัฐบาล บ่ทันให้3ตัวเด้อ
ค่ะ
ครับผม
เอา2ตัวไปซะก่อน
ค่ะอาจารย์
เพราะว่า3 ตัว597มันเป็นตัวโต๊ดไหมอาจารย์ให้
ครับผม
ค่ะ
579มัน
เอ้างวดวันหนึ่งให้เฮาถือทั้งสามตัวตัวนี้
3ตัวตัวเนาะเอ้า
แต่ว่าเป็นตัวต้น
บ่ได้ติ
บ่ดีบ่ได้ดิอาจารย์
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่มี
ครับ
อ่าแสดงว่ามาบ่ถึงมือมาได้แต่หาเก็ตนี่แหละจ้ะ
บ่เป็นหยัง เออบ่เป็นหยัง
ได้หาเก็ตเลยเมื่อเลย
มา
ฟ้าวหลาย
เฝ้าหลาย
บ่ถ้าเอาสามตัวเลย
เออ
ว่าเอาสามตัว
เออ
ว่าหาเก็ตก็พอแล้วล่ะว่าซั่นจารย์ไปเลยซั่น
ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอามาบ่เป็นหยังวันนี้
ค่ะ เดี๋ยววันนี้สิเอามันครบอยู่ดอกอาจารย์
วันนี้ก็ ชุดเดียวบนรถเดี๋ยวสิบ่ได้3ตัว
ค่ะ
ชุดเดียวบนซะก่อน
อ๋อชุดเดียวเนาะค่ะอาจารย์เนาะไปพิจารณาก่อน
เนาะ ชุดเดียวบน บาดนี้ก็ล่าง อันนี้บนนี่
ค่ะ
บน
หมายว่ามันนางทางในไว้แล้วเด้อเนี่ยอาจารย์คือ
ฮะ
เป๊ะโลดแถบบาดให้เนี่ย
ไม่ <laughs> มักแล้วแม่นบ่ <laughs>
<laughs>
เอาล่างเด้อผู้ใดมักสลากก็คันออกมามือใดก็ ฟ้าวล่างก็ได้
ครับ
ล่างฟ้าวไปหาเอา
เข้าไปพี่หา
ฟ้าวไปหาเอาเด้อ
ครับผม
ข้างล่างเด้อ
ชุดนี้สามารถหยิบได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมนะเห็นว่าโอ้ยมักจะล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละผมก็ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
มาล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่นี่
ครับผม
บ่แม่นล้าน
อืม
มัน100%บ่แม่นล้าน
เลย <laughs> มาเลย
ครับผม เติมเลขศูนย์อีกนะเปียงอาจารย์
เอ้ย
<laughs>
ไอ้03ก็ยังซี่เนาะ92
ครับ
ค่ะ
ก็ยังซี่83ก็ยังซี่
ค่ะ
ครับ
มันก็มีลูกหลอกเนี่ยเด้ก็
ค่ะ
ครับ
เบิ่งเอามันก็มีลูกหลอกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันวงกลมเทื่อแรกน่ะสิแม่นเด้ตอนแรก
ครับ
ค่ะ
วงกลมตัวนี้เด้
แม่น
บาด
อืม
อาจารย์
ลูกหลอกมันสิมีลูกหลอกอีกเด้บาดต่อไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็
โอ้ย
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะก็เป็น
ครับผม
อัน
ธรรมดา
ครับผม
ลูกหลอกนี่คือลูกหลอกตรงที่ว่าหนีตาคนอื่นแม่นบ่อาจารย์
ครับผม
เอาเฮาก็อยากได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
เออ
เอา
ของที่ใช่อาจารย์
เอาไงนี่
บัดรุ่นอย่าหลอกจังซี่แต่มันช่วงสีได้นอนหน้าห้องแล้วล่ะกันเป็นจังซี่ กันหลอกแนวนี้ช่วงสีได้นอนหน้าห้องแล้วผมว่า
ว่าเป็นหยังข้างล่างวิ่งหาข้างบนวิ่ง8เด้อ
ครับ
ค่ะ
ข้างล่างหาก็7คือเก่าละมาตัวหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ครับ
เลขวิ่งเนาะ ข้างบนนี่8ข้างบนนี่8 ข้างล่าง5กับ7มาตัวหนึ่ง
ครับ
5กับ7อย่าบอกนะมา75บัดนี้
ครับ
5กับ7มาตัวหนึ่ง
อืม
ข้างล่างบนล่างนี่ละก็ พิจารณาเอา ก็อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะก็เป็นแค่แนวทางขอพิจารณาเอาเด้อ
ค่ะ
FC เด้ออาจารย์ก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
จักเพิ่นสิออกตัวใดเลขเพิ่นออกอยู่กองสลาก เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ <laughs> แต่ว่างวดนี้ก็597กับ57ก็สมหวังกันที่
ค่ะ
ครับผม
อยู่ติดตามอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็สมหวังกันก็ได้อาจารย์ก็ได้อยู่ดอกอาจารย์ก็ได้หลายเติบอยู่
ครับผม
พอสมควรอยู่ เอาก็ เอาซ้ำนี้สักก่อนละ
ครับผม
ค่ะ
มื้อหน้าจังมารวบรวม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิว่าบ่ได้3ตัวอีก <laughs>
ครับผม
<laughs>
บัดนี้เมื่อใดสิให้มาเอาความแน่ชัดตัวเน้นตัวอิหยังจั่งซี้ครับอาจารย์
ก็หลังสลากออกมาสักก่อน
หลังสลากออกมาเนาะอาจารย์
ก็สั่นก็เจ้าหาบ่ได้
ออกเมื่อใดเนาะสลากเอ้ยบาดนี้
อืม
อยู่นี่หามือพุ่นเด้
หามื้อออกบ่อาจารย์
หามือ
ประมาณหา
อืม
สี่มื้อหรือห้ามื้อเนาะอาจารย์เนาะ
4 มื้อหรือ 5 มื้อ
ครับ
ค่ะแล้วค่อย
สลากเพิ่นจังสิมา
ครับผม
เอาคือว่าคันเพิ่นเบิ่งแล้วให้เพิ่นไปหาเอาโลดนะคันจังซี่
ครับผม
ค่ะ
คือว่าผู้อยู่ในเมืองสิได้ก่อน
ครับ
อืม
ผู้อยู่ในเมืองกับเพิ่นจองเอาไว้เพิ่นสิได้ก่อน
ครับผม
ค่ะ
จังซี่ผู้อยู่ในเมือง
ครับ
มันก็มีคันตัวเด่นๆอาจารย์ก็มีให้อีกตัวหนึงอยู่
ครับ เอาเขียนลงไปโลดอาจารย์ครับ
สำหรับผู้หาเนาะเขียนเนาะ
ครับผม
เขียนโลดแล้วบ่นั่นล่ะมันคันไปลงทีหลังเดี๋ยวก็สิหาว่าอาจารย์นั่นอีก
ครับผม ครับ
เอาเนี่ย
ตัวนี้เน้นบ่นี่อาจารย์ หรือตัวเพิ่มเติมมานี่คือตัวจั่งใด
ก็ ตัวนี่ละหาเอาโลด
อืม
ตัวว่า2ว่า8นี่
เออสำคัญกว่าหมู่ว่าเท่าไป
เออตัวสำคัญกว่าหมู่
สำคัญกว่าหมู่เลย
สำคัญกว่าหมู่อ๋อ
คนอยู่ในเมืองหาเอาโลด
อาจารย์วงแล้วครับพ่อพี่น้องครับ
อ่าฮะ
เอาไปเอามาอาจารย์วงให้แล้วครับโอ้
นี่คือว่า ตัวนี้คือว่าเลขวิ่งนี่คือ หลัก10นี่คือ เด่นตัวขีดเส้นใต้นี่คือร่อง
ครับ ครับ
อ๋อมันจะบ่ออกมัน
เนาะ ตัวขีดเส้นใต้นี่คือร่องเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นหยังจังวงตัวนี้กับตัวนี้
อืม ครับ
ที่แรกตัวนี้ว่าสิเอาไว้ที่หลังก็บ่เป็นหยังคันเพิ่นหาให้เพิ่นหาโลดเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
สิได้รวยกันโลด
ค่ะ
อืม ครับ
ให้เพิ่นรวยแน่อาจารย์เพราะว่าช่วงนี้มันหาเงินยาก
เออ
บัดนี้ของใจบัดนี้อาจารย์ รัฐบาล8คืออิหยังครับ
วิ่ง
โอ้
วิ่ง
วิ่งแปดบน
วิ่ง
เวียน8บน โอ้ เขียนบนกำกับเนี่ยอาจารย์
8นี่เด้บน
<laughs>
โอ้บ่แม่นอัน8นี่แหม
นี่เด้
แลนแลน
โอ้นี่เอาบน
8อันนี้
วิ่งวิ่งเขียนว่าวิ่ง
วิ่ง วิ่ง
ครับผม ผู้ใดมักเมื่อยอาจารย์ก็จัดให้แล้วครับพ่อพี่น้องครับ
เนี่ย อันนี้บน
อืม อืม
นี่บน
ครับ
บน
นี่ละถือใจปานยังผู้มักเมียบัน
<laughs>
ให้ว่าบ่ได้รับได้นอนแล่นอย่างเดียว
<laughs> 8บนวันนี้
ครับ
เพราะอีหยังที่ว่า8ดีออกวันอังคารเนาะ
ครับผม
กำลังวัน
โอ้เป็นกำลังวันเนาะครับเนาะ
8เป็นกำลังวันอาจารย์บ่ทิมกำลังวันเด้
อืม
เห็นบ่วันพฤหัสเมื่อกี้กำลังวัน19เลขออกหยัง
ครับ วันว่างหนึ่งหั่นน่ะ ผมก็ลืมคือกันอาจารย์
กำลังวัน19เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่ง
ครับ
คืออาจารย์สิบ่ทิมสูตรนี่เอา กำลังวันพฤหัส19เลขวัน147 หวยออก 97ว้า
19 ครับ โอ้
<laughs>
มันมีส่วนเชื่อมโยงกัน
ส่วนเชื่อมโยงกัน
โดยปริยาย
กับเฮาต้องมาร่วมกับสูตรคำนวณกับคิดนำ
ครับผม
บัดที่นี่วันอังคารเนาะนี่เห็นบ่
ครับ ครับผม
วันอังคารกำลังวัน8เนาะ
ครับ
บัดนี้ขังแรมเด้แรม13ค่ำ
ครับ ครับผม
ชนที่เลข3เลยเด้บัดนี้
ครับผม
บัดนี้0นี่ อยู่หลักแสน0นี่คือเลขดับ
ครับ
นี่เลขดับเฉพาะข่าวก่อนเนาะ
ครับผม
เอานี่เลขดับเฮ็ดมาแล้วนี่0 นี่0นี่คือเลขดับนี่
ครับ ครับผม
เลขออก098นี่0ดับ
ครับผม
บานี้เลข0ดับอีกตัวนึงก็7เนี่ย7ข้างล่าง7บวก7เป็น4ดับ4ข้างบน7บวก7เป็น4ดับ4ดับ4บนดับ4ล่างดับ0 ระบาด13คำแรม13คำชนที่เลข3เห็นบ่นี่
อืม ครับผม
หาหยังหา3บ่
โอ้ 53ครับ
ค่ะ
<laughs> มานี่13คำ13บวกกับ8เป็น21แม่นบ่เอา7ไปหารแม่นบ่7 3 21เศษ
ครับผม ครับ
0ลดแต้ม1เป็น9เลขขี้ท้าย
อืม
เลขขี้ท้ายขี้ท้ายก็53 52นี่ดับแล้ว
โอ
เป็นหยังจัง้ว่าดับ52ก็ซื้อได้แต่ว่าเลขขี้ท้าย51นี่ออกได้สบาย
โอ้
53ออกได้สบายเนี่ย
อืม
ครับผม
82ออกได้สบาย
ครับ
83นี่ดับเห็นบ่นี่
โอ้มันมีที่ไปที่มา
มีที่ไปที่มา
บ่แม่นว่าคือจากดับตัวใดดับโลดบ่แม่น
บ่แม่นนี่เฮาต้องเบิ่งสูตรนี่ต้องเบิ่งสูตรทะแยง
ครับผม ครับผม ครับผม
สูตรทะแยงพร้อม เนี่ย37นี่เห็นบ่นี่37 นี่ก็37นี่72นี่ดับ71ก็ดับแล้วนี่
อืม ครับผม
เนี่ย72ก็ดับ บาท82บาทนี่โป๊ะเชะเลยบาทนี่เห็นบ่
ครับ โปเชเลย
นี่82นี่เห็นบ่นี่นี่82เนี่ย
ครับ อืม
82เฮ้ยไปใส่
นั่นเห็นบ่
<laughs> อ่ะกับ
ครับ
สนุกสนานกันเนาะเบิ่งเพื่อเสริมปัญญาเนาะ
ครับผมครับครับ
ค่ะเบิ่งเสริมปัญญา
ดูเพื่อเป็นแนวทาง
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่97เห็นบ่
อืม
ครับ
เฮ้ยอาจารย์ให้หา97โอ้อาจารย์ให้หา 79
ครับผม งวดนี้ก็สิ85 ซั่นบ่
<laughs> ลักลอยมาจากหยังหูจักบ่
บ่อาจารย์
วันพฤหัสนับไปที่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหาวะ
โอ้ครับผมครับครับ
บาดมาใส่หยัง
โอ้พอสิเข้าใจแล้วครับ
97 แล้วอาจารย์เป็นหยังจังเอาเก้าหลักสิบบัดนี้
อืม
นานเห็นบ่
ครับพอสิเข้าใจแล้วอาจารย์
บาดนี้เป็นหยังวันอังคาร8จะเป็นหลักสิบ นั่นแน
อืม
่
ที่มาที่ไปที่มาของอันนี้โอ้ชัดเจนอาจารย์
แม่น ก็สิยากหยังนี่เด็กอะ
ครับ
582เพราะว่า
ครับ
582เพราะว่า3นี่ลงล่าง
ครับ
83นี่ดับได้บานนี่83ดับนี่เนี่ย
ครับ
8583ต้องซื้อ385ได้85 นี่ได้
ครับผม ครับ
แต่ว่า83นี่ตรงโตดับ
ครับ
ต้องซื้อ385จังสิได้
ครับผม
เนี่ยคือ8อยู่หลัก 10ฉะนั้น582นี่ตรงโตแล้วโชค
ครับ โอ้สุดยอด
ค่ะ
ครับ
นะกลับไปที่เป็น
ได้ความรู้หลายครับมื้อนี้
ที่ไปที่มาของสูตรอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็สูตรมันมีสูตรพิชิตเงินล้านสูตรพิชิตความรวยและเลขวิ่งเงินล้านเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
เลขวิ่งเงินล้านเมื่อกี้หาตัวเดียวเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่น่ะยืนยันได้
ครับผมครับครับผมครับครับ
ค่ะยืนยัน
ยืนยันได้
อันเมื่อ งวดนี้นี่ ที่ปล่อยมานี่คือสูตรอิหยังอาจารย์นี่
สูตรพิชิตความรวย
สูตรพิชิตความรวย
เนี่ย เห็นบ่5กับ7นี่มาตัวหนึ่งหรือ2ตัวมานำกันซ้ำ
ครับผม โอ
จับคู่ให้หา 7 เห็นบ่
้ย ครับผม
งวดก่อน0กับ3มา1ตัวแต่มาด้วยกันได้ฟันให้ 03ตัวเดียวเลย
ครับ โอ
แม่นค่ะอาจารย์มี
้
นาน
หลักฐานอันนี้มีหลักฐาน
ยังจำได้เนาะ
ครับผม
ค่ะจำได้
งวดต่องวดก่อนพุ่นตัดทิม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น่าเสียดาย ที่จริงแล้วเนี่ย เลขนะเขาสุงวดเพียงแต่ว่าตัดบางงวดตัด
ตัดทิม
แม่น
ผิดเนาะอาจารย์เนาะ
ตัดทิม
นี่ถ้าเฮาบ่ตัดมันก็สิได้หลายคู่นะ
ครับผม
ก็สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผม
ผู้ทุนหน่อยโทรมาหาอาจารย์อาจารย์ขอเน้นๆหน่อยเฮาก็ คัดเต็มที่
ครับ
คัดเต็มที่ให้เพิ่น แต่ว่าที่ตัดออกไปคันผู้มีทุนเพิ่นก็ได้
อืม
อืม
ครับผม
เพราะสูตรพิชิตเงินล้านนี่เห็นบ่
ครับสูตรพิชิตเงินล้าน
สูตรพิชิตเงินล้านนี่งวดนี้ส้นกันเลยบ่ออกเนี่ยสูตรพิชิตเงินล้านโตก็น้อยแน่เนาะ
ครับ ครับผม
ชุดที่ออก03นี่เห็นบ่นี่คันเฮาบ่ตัดสิมีจังสี่เด้1 2 3 4 5 6ไปกับ12ล่างอย่างเดียว
ครับผม ครับ
แต่บานเพิ่นขอมาเฮาก็เน้นให้แค่3หางกับ 03ตรงๆบานงวดนี้ชนกันบ่ปล่อยเพราะว่า
ครับผม ครับ
สูตรชนกัน
ครับผม
ก็เลยได้เด่นหาอาจารย์ก็นี่เด้
อืมครับผม
ก็
อืม
วิ่ง
ครับผม
ค่ะ
ก็เอาสูตรพิชิตเงินล้านวิ่ง7 เนี่ยมาใส่ก็กลายเป็น57นั่นเด้
ครับผม ครับผม โอ้ครับผมอย่าเฝ้าไปอาจารย์ให้ผมเบิ่งนำแหน่
ค่ะ
นี่สูตร
จะว่ามันตัวน้อยเดี๋ยวสิซูมให้ FC เบิ่งก่อนอันนี้คือสูตรพิชิตเงินล้านเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นสูตรพิชิตแมงหวี่นะครับบ่แม่นครับ
แม่น
อาจสิว่าเข้าใจว่าสูตรพิชิตแมงหวี่บ่คือน้อยแต่ปัจจุบัน
เสียดาย24ล้านว่างั้นโอ้ย24 ล้าน
ครับผมโอ้ยเนาะเกียบไม่ตกเป็นของอาจารย์
กับงวดนี้คัน พ่อค้าเพิ่นหา57ให้อาจารย์ได้ก็หลายแสนเด้
อืม
โอ้
เห็นบ่ปึกหนึงเมื่อกี้
ครับแม่นปึกหนึ่ง
มีแต่75
มีแต่75
57มี20ใบ
ครับผมโอ้ยเขาสร้างบ่หมุนใหม่แต่อาจารย์หมุนให้มันมาเข้าเป็น5เป็น75ถึง
บ่โทษเพิ่นดอกโทษที่ว่า ตลาดเฮาคือ คนแสวงโชคลาภนี่มักตัวเดียวกันมันก็เลยเบิด
ครับผม ครับผม
อืม
มันก็เลยเบิดซื่อๆ
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อ้าว
อ๋อหัวเหนียวไหม
เฮาก็
ก็ถือว่ามีโชคมีหมานเท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
นะจ๊ะเนาะ
แม่นมีหมันหน่อยหมันแห้งหมันธรรมดา
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็คือจังซี่ล่ะอาจารย์ได้อาจารย์ก็อยากหาก้อนหมูจังซี่แหละนี่อาจารย์ก็สิสั่งก้อนหมูโลด
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยจังซี่อาจารย์ก็สิสั่งก้อนหมูคือลางเป็นลางนี่ของอาจารย์บนเป็นบน
ครับผม
ค่ะ
เนี่ย นี่อันนี้งวดนี้มันพิเศษคือว่า ทางช่องบ่ได้มาทายอาจารย์เนาะที่อาจารย์บอกว่านี่เลขวิ่งพิชิตเงินล้านกับเลขวิ่งพิชิตความรวย
ค่ะ
ครับผม
บัดที่นี่เลขวิ่งพิชิตเงินล้านนี่ สูตรนี่มันส้นกันก็เลยได้หาตัวเดียวแม่นบ่
ครับ ครับ
แล้ววิ่งพิชิตความรวยได้7มาจับคู่กันนี่เด้ที่อาจารย์ลงคลิปแรกไปอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
แบบไม่ต้องกลับเลย <laughs> เอาก
ค่ะคลิปนี้แหละสิบ่พลาดอาจารย์เอ้ย
คลิปนี้บ่พลาดครับได้ครบ
ะพิจารณาเอา
ให้ครบเลยทั้งสองตัวสามตัว
ครับผม ครับผมได้ทั้ง
อันนี้ที่ไปที่มาของหลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ของหลักสิบหลักสิบนี่คือ8ละงวดนี่
ค่ะ
ครับ
8ละนี้เนี่ย กำลังวัน8หามาจากไสนี่เด้5 2มาจากไสก็บวกลบคูณหารให้เมื่อกี้นี่เด้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า83นี่ดับแม่นบ่ล่ะ
ครับ
80ก็ดับ
ครับ
แต่ว่าบาดนี้ข้างล่าง35 53บ่ดับเด้บาดมันคนละอย่าง
ครับ อืมครับ
แต่ว่าบวกลบคูณหารเศษ0เมื่อกี้ลดแต้ม1แม่นบ่
ครับ
51นี่เด้
ครับ
เนี่ย พี่น้อง
อืม
73นี่ก็ยังบ่แห้งเท่าตัวนี้เด้เพราะว่า
ครับ
เด่นที่หาคือเก่างวดนี้ งวดที่แล้วกำลังวัน308เห็นบ่
ครับ
เต็มๆแล้วข้างล่าง 03เพราะว่างวดที่แล้วออกวันอังคาร
ครับ ครับ
เต็มๆบ่
ครับผม
ถิ่มกำลังวันบ่ได้
อืม
เนี่ยเลขสำคัญคือถิ่มกำลังวันบ่ได้อาจารย์ก็มีสุดแปลเบิ่งแต่ไผอยากได้ก็แคปเอา
ครับ ครับผม
แปลเรียบร้อยเลขกำลังวัน
ชุดแปรครับพ่อพี่น้องครับ
ชุดแปรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเด้อใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะ
ครับผม ผ่านครับผม
นี่เห็นบ่อัน อังคารที่แล้วอังคารที่ออก308เนี่ยเห็นบ่
ครับ
308นี่อาจารย์ให้083เข้าโต๊ด มานี่03แล้วก็08เนี่ยเห็นบ่
ครับ
สิอยู่ในเลขกำลังวันอังคารนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า083นี่ดับกลายเป็น385 เห็นว่าที่อาจารย์บอกที่แรกที่อาจารย์บอก385แต่ที่582นี่คือตัวตรงเนาะ
ครับ อืมครับ ครับ
อากาศสู้ไม่เพิ่นเบิ่งไผชอบก็แคปเอา
อืม
อันนี้คือแปลเรียบร้อย
ครับผม
อันนี้กีบสาวญี่ปุ่นสาวนิเคอีสาวทกสสาวออมสินสวยๆได้เลยสบาย
โอ้โธครับผม
เอาดีเด้ห้าน้อยคน
ครับผม
สาวน้อยสาวลาวนี่เด้อาจารย์บอกเนี่ยเวียดนามได้เบิดสาวลาวก็ได้นี่
สาวเวียดนงเวียดนามนี่ได้ทั้งนั้น ครับ ครับ
สาวลาวก็ <laughs> แตกทุกมือเนาะ
<laughs>
<laughs> มัน
ให้ว่าครบวงจรเนาะอาจารย์
ครบวงจร
ครับ
ครบวงจร ก็คือว่าสำหรับแนวทาง คนแสวงโชคลาภเนาะ
ครับผม
กับบางคนก็อาจสิเอาเป็นอาชีพหลักก็มีสำหรับคนไทยเฮามันก็ ต่างความคิดกันแต่ว่าเฮาก็ปรารถนาดีปรารถนาความร่ำรวยสู่คนนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็พยายามศึกษาค้นคว้า แต่ละสูตรนะก็สินำสูตรแบบเด่นๆมาให้ สูตรเด่นๆมาให้ติดตามกัน
ครับ
อ่ะงวดนี้ก็มันก็เด่นอยู่ดอก53นี่เขาอยู่นี่ 53 35 85 58นี่
ครับ
ค่ะ
เนี่ย33 55เนาะก็
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจารย์จับสูตรออกมา แยกสูตรออกมานี่คือ83แถวนี้เป็นไปติดดับเนาะก็เด่นที่8บวกลบคูณหารแล้วได้2ก็เลยกลายเป็นที่มา582เนาะ
ครับ
ค่ะจ้ะ
บาดอีกชุดหนึ่งก็385นี่แต่ว่าบ่ได้ลงเฮาก็ หลายๆคนทุนหน่อยเพิ่นก็บ่ได้นะก็เลยกลายเป็นว่าเฮาเอา ให้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็100กว่าพุ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็100กว่าก็ให้เพิ่น ได้มีแห้ง ใจพอได้หาจักใบหนึ่งก็ยังดีเนาะอ่ะก็นั่นละก็มีสำนั้นแนวทางของอาจารย์
ค่ะ
สำหรับเริ่มแรกบัดนี้หลังลอตเตอรี่ออกบัดนี้จังเฮามาจังสรุปอีกทีหนึงเนาะ
ค่ะ
หลังลอตเตอรี่เพิ่นมาขายซะก่อน อันนี้ก็ผู้อยู่ไกลก็สิได้ก่อน
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เฮงๆเรื่อยๆ
จักหน่อยเอาทายเอาเด้อผู้ใด
เอา ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณนะคะเด้อ